สวัสดีครับเล่าเรื่องร้อยตำนานในวันนี้ขอนำเสนอนิทานเรื่องลิงขนสีทองเจ้าปัญญาณกลางป่าใหญ่อันลึกลับ ยังมีฝูงสัตว์มากมายที่อาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้และในป่าแห่งนี้ก็มีลิงหนึ่งตัวที่สีขนของมันแปลกและแตกต่างไปจากลิงทุกตัวลิงน้อยตัวนี้มันมีขนสีทองเหลืองอร่ามงดงามแปลกและแตกต่างจากลิงตัวอื่นๆในป่าแห่งนี้ยังมีราชสีห์และสัตว์ดุร้ายต่างๆมากมายสัตว์พวกนี้ออกล่าเนื้อหากินเป็นอาหารและทุกครั้งสัตว์ป่าที่มีฐานะเป็นผู้ล่ามักจะใช้เล่ห์กลของมันในการจัดการกับสัตว์ที่ไม่มีทางสู้และทุกครั้งลิงน้อยเจ้าปัญญาก็จะเป็นผู้ช่วยเหลือสัตว์ที่มีกำลังด้อยกว่าอยู่เสมอ อยู่มาวันหนึ่งมีลูกกวางหลงฝูงมันกำลังยืนงงอยู่กลางป่าใหญ่แต่พบว่ามีแม่กวางถึงสองตัวกำลังเถียงกันเพื่อยื้อแย่งความเป็นแม่ของกวางน้อยตัวนั้นกวางน้อยตัวนั้นก็สับสนงุนงงว่าเหตุใดตนจึงมีแม่ถึงสองตัวลิงน้อยเจ้าปัญญาเห็นเหตุการณ์นั้นเข้าจึงเข้าไปช่วยตัดสิน แม่กวางตัวหนึ่งก็ยื้อแย่งอีกแม่กวางตัวหนึ่งก็กลัวลูกจะเจ็บก็ไม่ค่อยใช้กำลังแรงในการดึงลูกกลับคืนมา ลิงน้อยจึงใช้ปัญญาของมันในการช่วยตัดสินปัญหาในครั้งนี้ แม่กวางตัวที่หนึ่งบอกว่ามันคือแม่ที่แท้จริงของลูกกวางตัวนี้ ลิงน้อยเจ้าปัญญาจึงถามมันว่ามันจะพิสูจน์ตัวเองอย่างไร แม่กวางตัวนี้บอกว่ามันเลี้ยงลูกมามันให้ลูกกินดีอยู่ดีมันไม่เคยให้ลูกมันจะต้องลำบากสักทีลิงน้อยเจ้าปัญญาจึงเก็บเป็นข้อมูลไว้ส่วนแม่กวางตัวที่สองบอกว่ามันก็พาลูกน้อยหากินตามป่าตามปกติเก็บลูกไม้ใบหญ้ากินตามประสาของกวางลิงน้อยเจ้าปัญญาก็ได้คำตอบในใจอยู่แล้วจึงบอกให้แม่กวางตัวที่หนึ่งเดินเข้าไปในกลางป่าใหญ่หากแม่กวางตัวที่หนึ่งเป็นแม่ที่แท้จริงมันต้องกล้าเดินเข้าไปที่กลางป่าใหญ่ ซึ่งในบริเวณนั้นเอง เป็นที่ดักบ่วงแร้วของนายพรานจอมขมังเวท แม่กวางตัวที่หนึ่งไม่รอช้ามันรีบเร่งฝีเท้าเดินเข้าไปณที่จุดนั้นทันทีลิงน้อยขนสีทองได้หันมาถามแม่กวางตัวที่สองว่ามันจะกล้าไปหรือไม่แม่กวางตัวที่สองตอบปฏิเสธทันทีว่ามันไม่สามารถที่จะไปณจุดนั้นได้เพราะปกติเดิมที มันก็ไม่เคยพาลูกน้อยไปหากินณบริเวณนั้น ทันใดนั้นเอง แม่กวางตัวที่หนึ่งเดินไปยังจุดนั้นทันที มันก็ต้องร้องขึ้นด้วยความเจ็บปวด เพราะมันโดนบ่วงตาข่ายลงอาคม ทันใดนั้นเอง แม่กวางตัวที่หนึ่งก็ค่อยๆกลับกลายคืนร่างเป็นเสือสมิงที่โหดร้าย และแน่นอนว่าแม่กวางตัวที่หนึ่งเป็นแม่ตัวปลอม จากนั้นปัญหานี้ก็คลี่คลายลง แม่กวางตัวที่สองกับลูกน้อยของมันก็ได้ขอบคุณลิงน้อยขนสีทองเจ้าปัญญา ก่อนที่จะเดินจากไปเข้าไปในป่าลึก ส่วนเสือสมิงร้ายได้เก็บความรู้สึกอันคับแค้นใจ และหวังจะเล่นงานและเอาคืนเจ้าลิงน้อยขนสีทองเจ้าปัญญา หลังจากเวลาผ่านไป เสือสมิงก็หนีรอดออกมาจากนายพรานจอมขมังเวทได้ มันหาหนทางทุกวิถีทางที่จะเล่นงานลิงน้อยตัวนี้ วันเวลาผ่านไป ลิงน้อยตัวนี้ก็ยังคงมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และช่วยเหลือจุนเจือผองเพื่อนสัตว์ป่าต่างๆมากมาย ไม่ว่ามันจะโดนสกัดกั้นหรือว่าลอบทำร้ายจากเจ้าเสือสมิงร้ายตลอดมา มันก็ไม่หวาดกลัว เจ้าเสือสมิงร้ายมันได้ปลอมตัวเป็นชาวบ้านธรรมดาและเข้าไปในหมู่บ้าน และมันได้ยินนายพรานกลุ่มหนึ่งกำลังตามหาของป่าที่แปลกๆ ในวันนี้เองเสือสมิงร้ายได้ปลอมตัวเป็นสาวชาวป่าที่มีรูปร่างหน้าตาที่สวยสดงดงาม มันได้ชี้ทางให้พรานป่ากลุ่มนั้นเดินตามมันไป ก่อนที่มันจะล่อลวงให้พรานป่าเหล่านี้เข้าไปในป่าลึก ไปยังจุดที่ลิงขนสีทองเจ้าปัญญาอาศัยอยู่ ทันใดนั้นเอง เมื่อพรานกลุ่มนั้นพบกับลิงขนสีทองเจ้าปัญญา จึงได้หาทุกวิถีทางที่จะจับตัวลิงตัวนี้มา เพื่อนำเอาไปขายให้พ่อค้าคนกลาง เพื่อหวังเก็งกำไร กำลังอันน้อยนิดของสัตว์ป่าตัวจ้อย หรือจะไปสู้ต่อกรกับพรานที่มากด้วยวิชาอาคมได้ ในที่สุดลิงขนสีทองเจ้าปัญญาก็ถูกพรานป่ากลุ่มนี้จับตัวไป พรานป่าได้จับลิงตัวนี้เข้าไปในเมือง ลิงขนสีทองรู้ชะตากรรมของตัวเองว่าตนเองไม่รอดแน่ จึงร้องไห้อ้อนวอนและเสียใจ มันพยายามทำใจว่าเกิดมาชาตินี้มันคงต้องกลายเป็นอาหารป่าอันแปลกประหลาด หรือว่าถูกจับไว้ในกรงทอง เป็นของเล่นของมนุษย์เอาไว้ชมเพื่อความเพลิดเพลินเท่านั้น เพียงครู่หนึ่ง เทพธิดาแห่งป่าก็ได้ปรากฏร่างขึ้นมาต่อหน้าเจ้าลิงขนสีทอง เทพธิดาซาบซึ้งใจในคุณงามความดีที่เจ้าลิงขนสีทองเจ้าปัญญาได้สร้างสมมาตั้งแต่สมัยที่มันอยู่ในป่า เทพธิดาจึงมองว่าถึงเวลาแล้วที่ลิงขนสีทองตัวนี้ควรมีชีวิตที่ดี ควรมีประโยชน์ต่อสังคม และช่วยทนุบำรุงพระพุทธศาสนาสืบไป ลิงขนสีทองได้รับคาถาปลุกเสกกลายเป็นชายหนุ่มรูปงาม แต่ยังคงไว้ซึ่งเส้นผมสีทองอารามอยู่บนศีรษะ ทันใดนั้นเอง นายพรานกลุ่มนั้นก็ต่างตกใจกลัวที่ลิงน้อยบัดนี้กลายร่างเป็นชายหนุ่มรูปงาม พวกเขาจึงได้กล่าวขอโทษและปล่อยชายหนุ่มรูปงามตนนี้ไป พอเข้าใจว่าลิงน้อยตัวนี้คือเทวดาจำแลงแปลงกายมา เมื่อลิงน้อยเป็นอิสระจากพันธนาการต่างๆ มันก็ได้ไปอยู่ที่บ้านเศรษฐีใจบุญคนหนึ่ง เศรษฐีรับเลี้ยงมันเป็นบุตรบุญธรรม ลิงน้อยตัวนี้ได้รับการตั้งชื่อว่า สุพรรณกุมาร สุพรรณกุมารได้ทำหน้าที่เป็นลูกที่ดี แต่เขาไม่เคยลืมกำพืชของตัวเองเลยว่า ชาติปางก่อนตนเองคือลิงน้อยขนสีทอง ทุกๆวันสุพรรณกุมารต่างช่วยเหลือชาวบ้านชาวเมืองที่ตกทุกข์ได้ยากโดยการแบ่งปันข้าวสารอาหารแห้ง และช่วยทนุบำรุงพระพุทธศาสนาเรื่อยมา เรื่องนี้ก็ไปถึงหูนางเสือสมิงร้าย ว่าบัดนี้ลิงน้อยขนสีทองได้กลายเป็นมานพหนุ่มรูปงาม นางจึงไม่รอช้าที่จะตามมากำจัดเพื่อให้หมดเสี้ยนหนามไป แต่ท้ายที่สุดแล้วเสือสมิงร้ายก็ต้องยอมจำนน เนื่องด้วยหลวงตาแห่งวัดแห่งหนึ่งได้ช่วยปลดเปลื้องพันธนาการ ให้เสือสมิงนี้มีตาเห็นธรรม เหตุด้วยวันนั้นมันกำลังจะตะครุบสุพรรณกุมารณบริเวณวัด โดยอานุภาพแห่งผ้าเหลืองและพุทธคุณจึงทำให้เสือสมิงร้ายร้องเจ็บปวดโอดโอย พลันถูกพุทธคุณทำลายร่างกายของมันให้เลือนหายสลายไปตามแรงกรรม และนี่คือเรื่องราวของลิงขนสีทองเจ้าปัญญา และทั้งหมดนี้เรื่องราวนี้แต่งขึ้นจากจินตนาการของช่องเล่าเรื่องร้อยตำนาน หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ